ฉันยอมทิ้งทุกอย่างที่เตรียมไว้เพื่อไปต่างประเทศ แกล้งทำเป็นแฟนที่ผิดหวัง ยังทำหน้าบูดบึ้งเตือนฉันให้เก็บของ ย้ายออกจากบ้านเราให้เร็วที่สุด แฟนฉันกำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ เขาจะหึงถ้าเห็น ฉันไม่เงยหน้าขึ้น แค่พูดเบาๆว่าได้ เขาไม่สงสัยเลยสักนิด แล้วก็แสดงต่อไป และได้โปรดอย่ามาโกหกว่าคุณเป็นแฟนฉันอีก แฟนฉันโบด้าคิดมากจะเสียใจ ฉันหยุดชะงัก แล้วพยักหน้ายอมรับ ฉันไม่ได้อธิบายอะไรกับเขา ครั้งนี้ฉันเปลี่ยนชื่อเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศ จะไม่มีความผูกพันกับเขาแม้แต่นิดเดียว เขาชอบแสดงละครอยู่แล้ว ฉันก็จะเล่นละครกับเขาจนจบ เพราะเขาก็อยากกำจัดฉันมานานแล้ว งั้นก็อย่าเจอกันอีก ฉันกลับบ้านอย่างมึนงง หยิบเอกสารทุกอย่างออกมา แล้วไปที่สถานีตำรวจเพื่อเปลี่ยนชื่อ ต้องใช้เวลาตรวจสอบเอกสารอีก1 เดือน ฉันเลยจองตั๋วเครื่องบิน วันที่1เดือนหน้าไปเมลเบิร์น แล้วตอบรับข้อเสนอจากเอเจนซี่ศึกษาต่อ ข้อความเกี่ยวกับการยอมรับ คืนนั้น ฉันนอนหลับสบายกว่าทุกวัน เช้าวันถัดมา ฉันเก็บทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับลิ่วหยูเยียน ออกมาทั้งหมด ของขวัญที่เขาให้ฉัน เสื้อคู่ที่ซื้อด้วยกัน จดหมายรักสมัยเรียนเต็มไป5กล่อง ฉันลากออกจากวิลล่าทีละกล่อง ทิ้งลงถังขยะทั้งหมด ขณะที่กำลังยุ่ง รถสปอร์ตรุ่น limited จอดลงข้างทางทันที ฉันหันไปมองเมื่อได้ยินเสียง ลิ่วหยูเยียนกอดผู้ชายคนหนึ่งลงจากรถอย่างโจ่งแจ้ง ที่เขาไม่แคร์อะไรเลย ก็เพราะเขามั่นใจ ว่าฉันจะยอมรับทุกอย่างที่เขาทำในช่วงที่เขาแกล้งเสียใจ ฉันไม่สนว่าเขาจะแสดงอะไรวันนี้ หันหลังยกกล่องสุดท้าย เทลงถังขยะ ลิ่วหยูเยียนที่เดินผ่านมองแวบหนึ่ง เห็นของที่ฉันทิ้ง หน้าตาเย็นชาคุณทิ้งของพวกนี้ได้ยังไง ฉันเหลือบมองเขา น้ำเสียงเรียบคุณไม่ใช่เสียความทรงจำไปแล้วเหรอ แล้วจำของพวกนี้ได้ยังไง ลิ่วหยูเยียนเพิ่งรู้ตัวว่าพูดพลาด รีบปรับสีหน้า ทำเป็นไม่สนใจ ถามไปงั้นๆ ฉันจำได้ยังไง อดีตก็คืออดีต ตอนนี้ก็คือตอนนี้ ตอนนี้ฉันชอบแค่โบดา เพราะตอนที่ฉันประสบอุบัติเหตุที่หนานโจวมีแต่เขาที่มาดูแลฉัน ฉันยิ้มมุมปาก เหลือบมองเขา ผู้ชายที่เขากอด เป็นหน้าใหม่ที่ไม่เคยเห็น เขาตัวสูง แต่งตัวสะอาด แต่มีตาเหมือนจิ้งจอก มองฉันด้วยความพอใจ หมอนี่คงเป็นคนที่ลิ่วอยู่เยียน พึงพอใจที่สุดในช่วงนี้ เลยพามาโชว์ ฉันไม่อยากเสียเวลากับเขา แค่พูดว่า อืม แล้วหันหลังเข้าวิลล่า มองฉันที่ไม่หันกลับ เปลือกตาของลิ่วอยู่เยียนกระตุก เขาพาคนกลับมา ฉันไม่ควรจะร้องให้หึงหวงเหรอ ลิ่วอยู่เยียนรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ8 โมงเช้ากริ่งประตูดังขึ้น ฉันลุกไปเปิดประตู เป็นผู้ชายที่ลิ่วอยู่เยียนเพิ่งพากลับมา เขายกมือโบก ถึงจะยิ้ม แต่ตาไม่ยิ้ม สวัสดี ผมชื่อจีโบดา ช่วงนี้คงต้องอาศัยอยู่บ้านแฟนผม ในเมื่อเป็นเพื่อนบ้านกัน เราก็เป็นเพื่อนบ้านกันแล้ว ไม่ต้องฉันปฏิเสธทันที หันหลังจะเดินจากไป แต่จีโบด้ายื้อโทรศัพท์ฉันไป เปิดวีแชท add เพื่อนอย่างรวดเร็ว มองหน้าฉันที่บึ้งลง เขายิ้มคืนโทรศัพท์ น้ำเสียงยั่วเย้าทำเพื่อนกันหน่อย ต่อไปต้องช่วยกันดูเน็ตมะเร็งไหม อ้อที่บ้านคุณมีถุงยางไหม กล่องที่ซื้อตอนกลางวันใช้หมดแล้ว ยืมสัก2-3 อันได้ไหม หน้าฉันซีดลงรับโทรศัพท์คืนมือสั่นไม่มีแต่จีโบด้าไม่ยอมเลิกตาเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยก็ใช่ผมถามผิดคนอยู่เยี่ยนไม่ต้องการคุณแล้วคุณจะมีได้ยังไงฉันรู้ว่าเขายั่วฉันไม่อยากสนใจดึงประตูจะปิดจีโบด้าจับที่จับประตูล้มลงน้ำตาไหลพรากพี่ผมรู้ว่าคุณไม่อยากเห็นผมแต่ผมแค่มาขอยืมเครื่องปรุงอยากทำอาหารเย็นให้อยู่เยี่ยนไม่ให้ก็ไม่ให้ทำไมต้องลงมือมองจีโบด้าแสดงฉากนี้หัวใจฉันเต้นแรงยังไม่ทันตั้งตัวไม่รู้ลิ่วอยู่เยียนเข้ามาตอนไหนวิ่งขึ้นบันไดกอดคนนั้นไว้เขาเงยหน้ามองฉันเย็นชาน้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธโบด้าไม่มีอะไรกับคุณทำไมคุณต้องเรื่องมาก ตอนนี้เขาเป็นแฟนฉันได้โปรดสุภาพกับเขาหน่อยพูดจบเขาไม่มองสีหน้าฉันพยุงคนนั้นจากไปทุกคำพูดดังในหูฉันฉันกำหมัดแน่นมองเงาหลังพวกเขาหายไปในยามค่ำยกมือปิดประตูเสียงดังปังตี 3โทรศัพท์บนหัวเตียงสั่นฉันขยี้ตากดรับสายวินาทีถัดหน้าจอเปลี่ยนเผยให้เห็นรอยจูบเต็มหน้าอกเสียงครางลามกระดังขึ้นผสมเสียงหอบเหยียดหยาม มองภาพที่น่ารังเกียจฉันตื่นเต็มตาไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงลิ่วอยู่เยี่ยนดังจากลำโพงเต็มไปด้วยตัณหา ต่อไปห้ามไปยั่วอาเฉียงที่ข้างบ้านแล้วได้ยินเสียงผู้ชายออดอ้อนคุณรู้ใจฉันหมดแล้วแล้วทำไมยังเข้าข้างฉันเพราะชอบร่างกายฉันมากเลยไม่อยากบอกความจริงกับเขายังอยากสนุกต่อลิ่วอยู่เยียนครางเบาๆตบหลังเขารู้แล้วยังถามทำไมหลังเสียงดัง กล้องจับหน้าลิ่วอยู่เยียนมองท่าทางเขาที่หลงระเริงหัวใจฉันเย็นเฉียบเสียงหอบถี่ขึ้นสุดท้ายฉันทนไม่ไหวกดวางสายแต่ดวงตาแดงก่ำของฉันเต็มไปด้วยน้ำตาเงยหน้าไม่อยากให้หยดน้ำตาไหลภาพมากมายแวบผ่านในหัวตอนที่เรายังหวานชื่นฉันคอยดูแลอารมณ์เขากลัวว่าเขาจะไม่สบายใจคงไม่เคยเต็มที่ต่อไปฉันไม่ต้องแคร์เขาแล้วและเขาไม่ต้องพยายามเพื่อขโมยความสุขเพียงชั่วครู่วันต่อมาฉันเก็บตัวจนถึงวันแต่งงานของซินไคเพื่อนสนิทฉันเก็บอารมณ์ออกจากบ้านถึงโรงแรมก่อนงานเริ่มฉันมอบของขวัญที่เตรียมไว้เราคุยกันพักหนึ่งซินไคจับมือฉันยิ้มตาหยีอาเฉียงฉันส่งคำเชิญให้ลิ่วอยู่เยียนเขาสัญญาจะมาเดี๋ยวคุณไปรับเขาคุยกับเขาเยอะๆบางทีเขาอาจจำฉากขอคุณแต่งงานแล้วความทรงจำจะกลับมาฉันเงียบไปครู่หนึ่งส่ายหัวอย่างอ่อนแรงมองรอยยิ้มที่หายไปจากหน้าฉันซินไคมีแววกังวลเกิดอะไรขึ้นไม่อยากพยายามต่อแล้วเหรอฉันกำลังจะตอบแต่เห็นลิ่วอยู่เยียนพาจีโบด้ามาทางประตูซินไคหันไปมองเห็นทั้งคู่กอดคอกันโกรธจนหน้าแดงวิ่งไปจะสั่งสอนฉันรีบดึงเขาไว้ น้ำเสียงเหนื่อยล้าช่างมันอีกไม่นานก็จบ ซินไคไม่เข้าใจที่ฉันพูดกำลังจะถามเพื่อนเจ้าสาวเดินมางานแต่งจะเริ่มแล้วฉันเกลี้ยกล่อมซินไคขึ้นเวทีมองเพลงงานแต่งดังขึ้นฉันสูดหายใจลึกกลับไปที่ห้องโถงแขกนั่งเต็มเหลือที่ข้างลิ่วอยู่เยียนว่างลังเลครู่หนึ่ง ฉันนั่งลง ระหว่างงานแต่ง จีโบด้าคอยเกาะลิ่วอยู่เยี่ยน ขอให้เขาตักอาหาร เขาตอบทุกคำ ทั้งรินเหล้าเป่าซุป เอาใจใส่สุดๆ แม้แต่ของหวานที่เขากินแล้วยื่นมา เขาก็กลืนลงไปไม่ลังเล มองความสนิทสนมของทั้งคู่ ฉันกินอะไรไม่ลง หันมองเวที เห็นฉันไม่แตะตะเกียบ แม่ของซินไคตักอาหารให้ บอกให้ฉันกินเยอะๆ ไม่อยากขัดน้ำใจป้า ฉันตักเกี๊ยว ลิ่วอยู่เยียนเห็น ยื่นมือคว้าเกี๊ยวไปอย่าตาย นี่ไส้ซีฟู้ด คุณแพ้กินไม่ได้ มองเกี๊ยวที่กลิ้งบนพื้น ฉันเงยมองเขาลึกๆ ลิ่วอยู่เยียนเพิ่งรู้ตัว อธิบายอย่างไม่เป็นธรรมชาติ ป้าที่บ้านไม่เคยซื้อซีฟู้ด ฉันบอกเขาหลายครั้งแล้ว พูดจบเขาไม่กล้ามองหน้าฉัน หันไปกระซิบกับจีโบดา เสียงเบาไม่รู้พูดอะไร ลิ่วอยู่เยี่ยนกลืนน้ำลาย วางของในมือพาเขาออกไป ฉันไม่สนว่าพวกเขาไปไหน จนพิธีโยนช่อดอกไม้จบ ฉันไปห้องน้ำ เดินถึงประตู ได้ยินเสียงตบดังต่อเนื่อง ฉันหยุดหายใจ เงียบไปไม่กี่นาที จากห้องน้ำด้านในสุด มีเสียงผู้ชายทุ้มต่ำ ทำไมถึงร่านขนาดนี้ มาแต่งงานยังใส่ชุดแบบนี้ คุณไม่ชอบเหรอ หลังเสียงคราง มีเสียงหัวเราะเบาๆ แน่นอนว่าชอบมาก ฉันเงยมองป้าย นิ้วจิกฝ่ามือ เสียงฝีเท้าดังจากโถง ห้องน้ำเงียบลง ฉันมองห้องที่ปิดสนิท ตาแดงหันหลังจากไป บ่าย 3 โมง งานแต่งจบ ทักทายซินไคแล้วฉันลงจากตึก ออกจากลิฟต์ เห็นรถสปอร์ตคุ้นตาจอดอยู่ ฉันทำเป็นมองไม่เห็น กำลังจะเรียกแท็กซี่ จีโบด้าโผล่มาจากไหนไม่รู้ จับมือฉัน อยู่เยี่ยนมีธุระที่บริษัทไปก่อน ทิ้งรถไว้ให้ผม บ้านเราอยู่ใกล้กัน ผมไปส่งนะ ฉันปฏิเสธทันที แต่จีโบด้าไม่สน ดันฉันขึ้นที่นั่งข้างคนขับ ล็อกประตู เหยียบคันเร่ง ตลอดทางจีโบด้าแกล้งคุยเรื่องทั่วไป แต่แฝงการอวด คุณรู้มานานแล้วว่าอยู่เยี่ยนแกล้งเสียความทรงจำ ทำไมไม่เปิดเผย ฉันนิ่งไปชั่วขณะ หน้าตาเย็นชาไม่เกี่ยวกับคุณ ยังไงจะไม่เกี่ยวกับผม ผมก็อยากยืนข้างอยู่เยี่ยนอย่างเปิดเผย ฉันเงียบ มองออกไปนอกหน้าต่าง มาเป็นคู่มั่นของเขา แม้ว่าตอนนี้เขาจะยังไม่คิดแบบนั้น แต่คุณก็รู้ว่าเขาชอบร่างกายผมมาก ไม่ช้าก็เร็วเขาจะต้องหวั่นไหวคุณเชื่อไหม ผมไม่สนใจเขาเลย หันมองวิวข้างหน้าต่าง เห็นผมไม่ตอบ จีโบดาโกรธในใจ ยั่วเย้าอีก2-3ประโยค ผมเลยหลับตา ท่าทางไม่สนใจนี้ทำให้จีโบด้าไม่พอใจ เขามองทางโค้งข้างหน้า ตัดสินใจหักพวงมาลัยพุ่งชน ปัง จากแรงสั่นสะเทือนรุนแรง ร่างผมพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่ควบคุม ผมลืมตาขึ้น เห็นเศษแก้วพุ่งมาเต็มหน้า ยกมือป้องตัวตามสัญชาตญาณ เลือดแดงฉานไหลจากแขนผม ผมกระแทกประตูข้าง ความเจ็บปวดรุนแรงที่ศีรษะ ตาพร่ามัว สลบไป ไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหน เสียงวุ่นวายดังข้างหู ผู้ป่วยทั้งสองต้องผ่าตัดมือทันที แต่ตอนนี้โรงพยาบาลมีหมอผ่าตัดได้แค่คนเดียว ผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาทัน อาจเสี่ยงพิการ คุณเลี้ยวคุณจะช่วยใคร ได้ยินคำนี้ ผมบังคับตัวเองให้ตื่น บีบเสียงจากคอเลี้ยวอยู่เยี่ยน ผมต้องถ่ายรูป มือผมต้องไม่เป็นอะไร มืออุ่นที่จับมือซ้ายผม ปล่อยออกเมื่อได้ยินเสียง ผมที่เพิ่งลืมตา จับภาพความตื่นตระหนกบนหน้าเลี้ยวอยู่เยียน เขาวางมือบนไหล่จีโบดา พูดออกมาทั้งตัวสั่นช่วยโบดาก่อน ไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหน ผมที่ตกลงในความมืด เริ่มมีสติ อาจเป็นผลจากยาชา ผมลืมตาไม่ขึ้น ได้ยินแต่เสียงรอบตัว เสียงสนทนาของสองคนนี้คุ้นหูคุณลิ่ว คุณทำให้เรื่องวุ่นวายขนาดนี้ จะจบยังไงมือของข้างสำคัญยิ่งกว่าชีวิตคุณยังช่วยจีโบด้าก่อนคุณอยากฆ่าเขาหรือไงฉันจะอยากฆ่าอาเฉียงได้ยังไงเขาตื่นขึ้นมาพอดีถ้าฉันเลือกช่วยเขาก่อนเรื่องแกล้งเสียความทรงจำไม่แตกแล้วเหรออีก20กว่าวันฉันแค่อยากเล่นต่อจะไม่ให้อาเฉียงเป็นอะไรนี้ยังไม่เรียกว่าเป็นอะไรเหรอคุณไม่ได้ยินหมอบอกเหรอในห้องผ่าตัดทุกนาทีมือของข้างอาจเสียหายถาวรถ้าเขาตื่นมาแล้วรู้ความจริงคุณกับเขาจะไม่มีทางเป็นไปได้อีกคนที่จับมือผมได้ยินคำนี้ดูตึงเครียดฝ่ามือเปียกเหงื่อไม่กี่นาทีต่อมาเขาจูบหน้าผากผมน้ำเสียงมั่นใจเขาจะไม่รู้ฉันจัดการทุกอย่างแล้วอีก23วันหมอจะประกาศว่าฉันฟื้นความทรงจำทุกอย่างจะเหมือนเดิมหลังถอนหายใจยาวใครบางคนออกจากห้องอีกคนยังเฝ้าข้างเตียงผมเสียงกระซิบ อาเฉียงใกล้งานแต่งเราแล้วฉันสั่งแหวนแต่งงานแล้ววันที่ฉันฟื้นความทรงจำคุณจะได้เห็นหลังเราจดทะเบียน ฉันจะพาคุณไปดูแสงเหนือดีไหมคุณจำวันครบรอบ3 ปีเราได้ไหมที่คุณขอพรดาวตกคุณบอกว่าจะอยู่กับฉันตลอดไปฉันดีใจมากฉันก็อยากอยู่กับคุณจนแก่ผลยาชาค่อยๆจางผมจำได้ว่าใครคือคนพูดไม่หยุดนี้คือคู่มั่นผมลิ่วอยู่เยี่ยนเขาดูเป็นห่วงผมทุกครึ่งชั่วโมงจะเรียกหมอมาตรวจผมยังป้อนน้ำให้ผมอย่างเอาใจใส่ช่วยผมเตรียมของเฝ้าข้างผมไม่ห่างจนผมตื่นเต็มที่ความอ่อนโยนทั้งหมดที่เทให้ผมถอยหายไปเหมือนน้ำลงมองเงาเขาที่หลบออกจากห้องตาผมฉายแววเย้ยไม่กี่นาทีต่อมาพยาบาลเข้ามาตรวจผมผมมองพยาบาลที่พยายามซ่อนสมุดบันทึกพูดด้วยเสียงแหบช่วงนี้ใครดูแลผมที่โรงพยาบาลพยาบาลหลบตา ตอบไม่แน่ใจคงเป็นพนักงานดูแลผมรู้สึกเหนื่อยล้าหยิบโทรศัพท์ดูเวลา8 ธันวาคมผมสลบไป3 วันหลังจากนั้นนาน ลิ่วอยู่เยียนไม่ปรากฏตัวแต่จีโบด้าส่งข้อความมาเยอะครึ่งหนึ่งเป็นการยั่วเย้าและรูปคู่รักอีกครึ่งเป็นวิดีโอบนเตียงกับลิ่วอยู่เยียนผมไม่เปิดดูสักอัน ตั้งโหมดห้ามรบกวน15 ธันวาคมผมจัดการออกโรงพยาบาลทิ้งทุกอย่างหิ้วกระเป๋าจะออกจากโรงพยาบาลถึงประตูเจอรุ่นพี่ที่เคยจีบผมสมัยมหาวิทยาลัยเราคุยกัน 2-3 ประโยคผมกำลังคุยสนุกลิ่วอยู่เยียนโผล่มาจากไหนไม่รู้ดึงผมไปหน้าเขาเครียดจนน้ำหยดได้มองผมด้วยตาเต็มไปด้วยความหึงน้ำเสียงเต็มไปด้วยความหึงหวงใครอนุญาตให้คุณสนิทกับเขาผมมองเขาออกแรงดึงข้อมือที่แดงจากการถูกบีบออกมาคุณไม่ใช่เสียความทรงจำไม่ยอมรับว่าผมเป็นแฟนคุณแล้วเหรอผมอยากคุยกับใครก็คุยคุณไม่มีสิทธิ์มาจัดการพูดจบผมไม่สนว่าเขาจะตอบยังไงเรียกรถแล้วจากไปลิ่วอยู่เยียนที่จนปัญญาได้แต่มองผมจากไปหลังพักฟื้นสักพักผมค่อยๆดีขึ้นตอนว่าง ลูกค้าเก่าแนะนำงานใหญ่ผมรับมาถึงหน้างานถึงรู้ว่าเป็นงานเลี้ยงวันเกิดเห็นลิ่วอยู่เยียนจูงมือจีโบด้าปรากฏตัวผมชะงักมีลางไม่ดีแต่รับเงินมัดจำแล้วผมกดความรู้สึกแปลกๆลงหยิบกล้องเห็นผม จีโบด้ายิ้มเดินเข้ามา รบกวนคุณแล้ว ถ่ายรูปมุมต่ำหน่อย ลดความสว่างลง ตอนผมขึ้นเวทีซูมใกล้ๆ ตามคำขอมากมายของเขา ผมถ่ายรูปนับร้อย แต่จีโบด้ายังไม่พอใจ บังคับให้ผมถ่ายใหม่ ผมอดทนถ่ายใหม่3-4 รอบ ข้อมือที่บาดเจ็บเริ่มปวด จีโบด้าเหลือบมอง หน้าตาเยาะเย้ยถ่ายได้แค่นี้เหรอ ช่างภาพชื่อดัง ดูถ้าคุณไม่ได้เก่งอย่างที่ลือ ใช้ชุดแรกดีกว่า อย่างน้อยมี2-3รูปดูได้ คนรอบข้างปิดปากหัวเราะ ผมลูบเข่าที่ชาจากการนั่งยอง ลุกขึ้น จีโบด้ายิ่งได้ใจ เดินไปข้างลิ่วอยู่เยียน กอดเขาแน่น หันมาโบกมือให้ผม สั่งอย่างถือดี มา ถ่ายรูปคู่ให้ผมกับแฟนหน่อย ตาผมจ้องนิ่ง แต่กลับมาเย็นชา ผมยกกล้อง เล็งไปที่ทั้งคู่กดชัตเตอร์ จีโบดาโพสท่านับไม่ถ้วน สุดท้ายกอดหน้าลิ่วอยู่เยี่ยนจูบ ทั้งงานกรี๊ดกันลั่น คู่รักที่เหมาะสม ดูหนุ่มสาวหล่อสวยรักกันทำให้ตาผมดีจริงๆ งานใหญ่ขนาดนี้จัดได้ทันที เจ้าของวันเกิดพูดอะไรคุณลิ่วก็ยอม น่ารักเกินไปแล้ว ได้ยินเสียงเชียร์ ร่างลิ่วอยู่เยียนแข็งทื่อ เขาสะบัดมือจีโบด้าที่กอดเอว มองผมด้วยความตื่นตระหนก แต่ผมไม่แสดงอะไร ก้มดูรูปในกล้อง เหมือนไม่สนใจสิ่งที่เพิ่งเกิด 4 ทุ่ม งานเลี้ยง4 ชั่วโมง จบลง ผมเก็บกล้องใส่กระเป๋า หยิบทิชชู่ เช็ดเค้กที่จีโบด้าทำหกใส่เสื้อ ในโถงที่ว่างเปล่า เสียงฝีเท้าดังขึ้น ผมเงยหน้า เห็นจีโบด้ายิ้มเดินมา คืนนี้คุณเหนื่อยหน่อย คุณขาดเงินมากใช่ไหม ผมมีงานถ่ายรูปอีกชุดอยากให้ช่วย ราคาคูณ2รับไหม ผมลังเลครู่หนึ่ง พยักหน้ารับ จีโบดาพาผมขึ้นโรงแรมชั้นบน กำหนดมุมถ่ายและเนื้อหา ผมตั้งกล้องในมุม มีคนเคาะประตู จีโบดาไม่รีบเปิด ยิ้มลึกซึ้งให้ผม เริ่มแล้ว อย่าลืมถ่ายให้ครบนะ เขาดึงม่านปิดมุม ทิ้งช่องว่างให้กล้อง ผมขดตัวในที่แคบ ฟังเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ใต้แสงสีเหลืองนวล จีโบดาจูงมือผู้หญิง เดินเข้ามา ร่างทั้งคู่แนบชิด เสื้อผ้ากระจายบนพื้น เสียงหอบลามกอดังขึ้น มองในเลนที่จีโบด้ากำลังจูบกับลิ่วอยู่เยียนอย่างยากแย่ มือผมที่วางบนขาตั้งกำแน่น เคไม่รู้ว่าผมอยู่ในห้อง ปล่อยตัวกับจีโบด้าทำให้เกิดเสียงคราง คืนนี้เตรียมอะไรพิเศษไว้ มีทุกอย่างที่คุณชอบ เสื้อผ้ามีหลายชุดรอเมียคุณฉีก ร่างขนาดนี้สักวันตายบนตัวคุณแน่ ความตันหาในห้องยิ่งร้อนแรง ฟังเสียงที่ไม่หยุด ผมเริ่มชา หัวใจผมเหมือนถูกอะไรอุด อึดอัดถึงขีดสุด หายใจลำบาก เวลาช้าลง ตี 3ความเคลื่อนไหวในห้องหยุด เสียงน้ำในห้องน้ำดัง ผมดึงม่าน ลากขาที่ชาออกมา ก้าวผ่านชุดนอนที่กระจัดกระจาย วางกาดหน่วยความจำบนโต๊ะ เปิดประตู เสียงดังเบา เสียงผู้ชายทุ้มจากห้องน้ำมีอะไร มีคนอยู่นอกห้องเหรอ ดึกขนาดนี้จะมีใครได้ ช่างมันมาอีกครั้ง ประตูห้องน้ำที่แง้ม ปิดสนิท ผมหันมองเงาสะท้อนบนกระจก ปิดประตู ถนนยามตี 3ว่างเปล่า ไม่มีรถ ผมเดินไร้จุดหมาย หูอื้อ สมองว่างเปล่า ไม่รู้เดินนานแค่ไหน ฟ้าสว่าง ผมเงยตาที่บวม ถึงรู้ว่ากลับมาถึงโรงเรียนมัธยม เดินไปตึกเรียน เจอผู้อำนวยการที่มาทำงาน เพราะลิ่วหยูเยียนเคยจีบผมอย่างโจ่งแจ้ง ครูทุกคนจำผมได้ ผู้อำนวยการยิ้มทักทาย ข้างทำไมกลับมาโรงเรียนกระทันหัน ลิ่วหยูเยียนล่ะ ได้ยินว่าคุณมั่นกันแล้ว มาแจกการ์ดเชิญเหรอ ผมฝืนยิ้ม เปลี่ยนเรื่องมานานแล้วเลยแวะมา ไม่ได้เจอกันนาน ผมอยากระลึกความหลัง ผู้อำนวยการยิ้มเข้าใจ พาผมเดินดูโรงเรียน ผมฟังเขาพูดถึงวันเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้น มาดูครูทั้งหลาย ทั้งสองคนเดินไป คุยไปเล่าเรื่องราวในอดีตมากมาย รู้สึกซาบซึ้งใจ ก่อนจากกันผู้อำนวยการสีชี่นึกอะไรบางอย่างขึ้นมา หยิบออกมาจากตู้ในสำนักงาน สมุดบันทึกเก่าที่เหลืองซีด ยื่นมาให้ นี่คือตอนที่ฉันตรวจวินัยในชั้นเรียนเตรียมสอบเมื่อก่อน ยึดมาจากมือของหลิวรุ่หยาน ในเมื่อพวกคุณกำลังจะแต่งงานกันแล้ว ฉันคืนให้คุณ ฉันสะดุ้งเล็กน้อยรับมาแล้วโค้งคำนับครู ขากลับฉันเปิดสมุดบันทึก เห็นตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือพริ้วไหวของหลิวรุ่หยาน 12 มีนาคมอาเฉียงไม่ยอมรับรักฉัน แต่เขายิ้มให้ฉันวันนี้ รู้สึกว่าฉันมีโอกาสแล้ว 1 กรกฎาคมวันหยุดฤดูร้อนยาวนานเกินไป ฉันไปรอที่หน้าบ้านอาเฉียง4 ชั่วโมง กว่าจะได้เจอเขาแค่ครั้งเดียว 23 พฤศจิกายนวันนี้ มีคนสารภาพรักกับอาเฉียง ฉันโกรธมาก ต่อยเขาไปหนึ่งทีถูกตักเตือน 21 ธันวาคมวันนี้เป็นวันเกิดครบ 17 ปีของฉัน ความปรารถนาเดียวของหลิวรุ่หยานวัย 17 ปี คือการได้อยู่กับเหอเฉียงวัย 16 ปี ตลอดไปไม่แยกจากกัน ทุกหน้ามีชื่อเดียวกัน เขียนถึงความในใจของสาวน้อย มองไปมองมาฉันรู้สึกน้ำตาคลอ น้ำตาไหลลงมาไม่หยุด เมื่อรถจอดที่หน้าวิลล่า ฉันสงบอารมณ์ที่วุ่นวายลงแล้ว ฉันปิดสมุดบันทึก เปิดประตูรถ และสบตากับหลิวรุ่หยานที่เพิ่งกลับมา เห็นรอยจุบสีแดงที่คอของเขา ฉันนึกถึงเรื่องเมื่อคืนแล้วหลบสายตา หลิวรุ่หยานเห็นฉันดูเศร้าสร้อย ขมวดคิ้ว กำลังคิดว่าจะถามอย่างไร โดยไม่ให้ดูผิดปกติ จี้ที่อยู่ข้างๆ เขา เบอร์ด้าก็เห็นตาฉันแดง ขโมยหัวเราะเมื่อวานเหนื่อยหน่อยนะ เงินฉันโอนไปแล้ว ภาพที่ถ่ายฉันพอใจมาก คุณก็น่าจะพอใจใช่ไหม ได้ยินน้ำเสียงที่เหมือนจะสื่ออะไรบางอย่าง หลิวรุ่หยานใจเต้นแรงพอใจอะไร ภาพถ่ายวันเกิดตอนครึ่งคืนแรกไง ไม่งั้นจะเป็นอะไร และครึ่งคืนหลัง เห็นเขาเอ่ยอย่างไม่ยั้งปาก หลิวรุ่หยานใจหล่นวูบ รีบยกมือปิดปากเขา แต่เขากลับขยิบตาให้ ค่อยๆงับนิ้วเขา เห็นทั้งสองคนจีบกันอย่างโจ่งแจ้ง ฉันชินแล้ว หันหลังเดินเข้าบ้าน เมื่อผ่านถังขยะ ฉันโยนสมุดบันทึกนั้นทิ้ง ช่วงวัยเยาว์ที่เต็มไปด้วยความรักและความจริงใจ ถูกฝังกลบอย่างสมบูรณ์ 3 วันก่อนจากไป ฉันได้รับโทรศัพท์จากคนแปลกหน้าคุณเหอใช่ไหม สวัสดีผมเป็นผู้จัดการโรงแรมฮิลตัน โรงแรมที่คุณจัดงานมั่นก่อนหน้านี้ เรื่องคือ คู่มั่นของคุณซื้อห้องโถงหลักของเรา บอกว่าวันมะรืนจะจัดงานแต่งที่นี่ แต่เราเพิ่งติดต่อเขาไม่ได้ มีรายละเอียดบางอย่างต้องตกลง คุณสะดวกมาคุยกันไหม ฉันคิดจะปฏิเสธ แต่เมื่อได้ยินวันที่มะรืน ขนตาฉันกระพริบ 1 มกราคม เป็นวันที่หลิวรุ่หยานตัดสินใจฟื้นความทรงจำ และเป็นวันที่ฉันจะจากไป ฉันตกลงแล้วนั่งแท็กซี่ไป เข้าไปในโถงใหญ่เห็นการตกแต่งแล้วเงียบไป จากดอกไม้ไปจนถึงของตกแต่งเหมือนกับตอนที่หลิวรุ่หยานขอฉันแต่งงานเหมือนกันแปะผู้จัดการที่มากับฉันกำลังจะแนะนำแต่รับโทรศัพท์แล้วจากไปชั่วคราวฉันเดินขึ้นไปชั้น2คนเดียวมองแล้วอดนึกถึงฉันกับหลิวรุ่หยานไม่ได้ฉากที่สัญญาจะรักกันตลอดไปตอนนั้นฉันดีใจเต็มใจคาดหวังชีวิตหลังแต่งงานที่กำลังจะมาถึงใครจะคิดว่าแค่3 เดือนทุกอย่างกลายเป็นควันจางหายไปขณะที่กำลังคร่ำครวญประตูถูกผลักเปิดกระทันหันหลิวรุ่หยานในชุดหรูหราถือช่อดอกไม้เดินเข้ามาตามด้วยจี้เบอร์ดาเห็นฉากฝันในสายตาอดร้องอุทานไม่ได้ในดวงตาเต็มไปด้วยความคาดหวังรุ่หยานเธอพาคนมาที่นี่ทำไมหลิวรุ่หยานดีดนิ้วใบหน้าเต็มไปด้วยความภาคภูมิที่นี่คือที่ที่อาเฉียงขอฉันแต่งงานและจัดงานมั่นวันมะรืนฉันจะให้เพื่อนสนิทพาอาเฉียงมาที่นี่ถึงตอนนั้นฉันจะแกล้งทำเป็นระลึกถึงอดีตแล้วจำเรื่องราวได้อย่างเป็นธรรมชาติวันนี้พาคุณมาเพื่อซ้อมก่อนคุณแค่เล่นเป็นอาเฉียงดูว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องพูดแล้วเขาก็ผลักจี้เบอร์ด้าไปที่กลางเวทีเริ่มแสดงเสาคานขนาดใหญ่บังฉันไว้แน่นหนาฉันมองทั้งสองคนแสดงอย่างจริงจังเงียบๆแสงตาเปล่งประกายต้องยอมรับหลิวรุ่หยานเก่งเรื่องการแสดงจริงๆถ้าฉันไม่รู้เรื่องทั้งหมดนี้3 วันมานี้อาจจะถูกเขาหลอกจริงๆความรู้สึกเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการให้อภัยจี้เบอร์ด้าคว้าตัวหลิวรุ่หยานที่แสดงอย่างสมบทบาทบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักเริ่มเปลี่ยนรสชาติตั้งแต่นาทีนี้หลิวรุ่หยานโอบคอที่เรียวบางด้วยท่าทางยั่วยวนและไม่ยั้งคิดอาจมีคนเข้ามาได้ทุกเมื่อเธออดใจไม่ไหวถึงขนาดต้องยั่วฉันเหลือแค่3 วันสุดท้ายไม่เข้าใจหรือว่าค่ำคืนอันมีค่ายิ่งกว่าทองอีกอย่างการทำครั้งหนึ่งในสถานที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่น่าตื่นเต้นเหรอเห็นท่าทางยั่วยวนของเขาหลิวรุ่หยานรีตาหัวเราะเบาๆลีลาเยอะขนาดนี้ไม่งั้นจะให้เมียจำฉันได้ยังไงถ้ากลับไปอยู่กับเขาแล้วรู้สึกไม่เต็มอิ่มติดต่อฉันได้ตลอดนะได้ยินคำนี้หลิวรุ่หยานยกมือจับคางเขาในตาแวบผ่านความชัดเจนน้ำเสียงเต็มไปด้วยความมั่นใจ12ส่วนจะไม่มีวันนั้น3 วันให้หลังทุกอย่างจะจบลงฉันจะเป็นของอาเฉียงคนเดียวจริงเหรอฉันหลบตาลงซ่อนความเยาะเย้ยคำเยาะเย้ยในใจตอบเขาน่าเสียดายหลิวรุ่หยานฉันไม่ต้องการเธอแล้ว2 วันก่อนจากไปฉันได้รับข่าวว่าการเปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยฉันออกจากบ้านไปรับบัตรประจำตัวและหนังสือเดินทางที่เปลี่ยนชื่อแล้วกลับถึงบ้านตอนเย็นอากาศหนาวเล็กน้อยฉันลงจากรถเงยหน้าขึ้นเห็นหลิวรุ่หยานรออยู่หน้าประตูเขาดูเหมือนรอฉันกลับมาเห็นฉันดวงตาเป็นประกายไม่แน่นอนน้ำเสียงมีความลังเลไปไหนมาฉันหยิบกุญแจเปิดประตูน้ำเสียงสงบมีอะไรหรือหลิวรุ่หยานใส่มือในกระเป๋าทำท่าไม่สนใจไม่มีอะไรแค่พยากรณ์อากาศบอกว่าพรุ่งนี้ฝนตกหนักถ้าไม่มีอะไรก็อย่าออกไปไหนเห็นชัดว่าเขากลัวพรุ่งนี้จะหาฉันไม่เจอแต่กลับหาเหตุผลที่ฟังดูแย่ขนาดนี้ฉันอยากหัวเราะสุดท้ายก็กลั้นไว้พยักหน้ารู้แล้วเห็นสีหน้าที่เหมือนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวของฉันหลิวรุ่หยานรู้สึกตื่นตระหนกโดยไม่รู้สาเหตุเขารู้สึกว่าช่วงนี้ฉันดูแปลกไปแต่ไม่รู้ว่าแปลกตรงไหน เขาก็พูดไม่ออกวันจากไปฉันตื่นเช้ามากมองตั๋วเครื่องบินบ่าย 2ฉันทิ้งของที่เหลือทั้งหมดมองห้องที่ว่างเปล่าเหลือแค่กระเป๋าเดินทาง2 ใบฉันถอนหายใจยาว 11 โมงกริ่งประตูดังฉันเปิดประตูพบว่าเป็นเพื่อนสนิทของหลิวรุ่หยานพี่เขย รู้ว่าช่วงนี้คุณเหนื่อยใจเพราะอาการป่วยของรุ่หยานไม่มีแรงใจ หมอบอกว่าเขาเริ่มกินยาตรงเวลาอาการดีขึ้นเรื่อยๆอย่ากังวล ใช่ เราก็หวังว่ารู่หยานจะฟื้นความทรงจำเร็วๆทุกคนรอไปงานแต่งของพวกคุณวันนี้เป็นวันครบรอบ7 ปีที่คบกันเราเตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆไว้ฉันฟังพวกเขาพูดบทที่เตรียมมาเงียบๆถามอย่างให้ความร่วมมือเซอร์ไพรส์อะไรมากับเราเดี๋ยวรู้เองฉันยังไม่ทันตอบโทรศัพท์ของคนหนึ่งดังขึ้น1 นาทีต่อมาพวกเขาเปลี่ยนคำพูดพี่เขยมีเรื่องนิดหน่อยเซอร์ไพรส์อาจต้องรอสักพักคุณไปจัดการก่อนค่ำนี้เราจะมารับคุณพูดจบพวกเขาก็ฝ่าสายฝนจากไปมองรถของพวกเขาหายไปในม่านฝนฉันหันกลับไปลากกระเป๋าลงมา10 นาทีต่อมาแท็กซี่จอดหน้าประตูคนขับช่วยยกกระเป๋าไปก่อนฉันกางร่มแล้วออกจากวิลล่าเมื่อผ่านรถที่จอดหน้าบ้านข้างๆฉันได้ยินเสียงแปลกๆจากในรถในเสียงฝนพรำเสียงผู้ชายอ่อนหวานยั่วยวนไม่ได้บอกว่าจะฟื้นความทรงจำกลับสู่ความเป็นจริงเหรอพี่สาวใกล้ถึงเวลาแล้วนะเธอยั่วขนาดนี้ฉันจะยอมจากไปได้ยังไงเลื่อนไปตอนเย็นยังมีเวลาอีกหลายรอบฉันหยุดฝีเท้าหันมองรถสปอร์ตที่สั่นแรงขึ้นเรื่อยๆหัวใจฉันบีบรัดน้ำตาไหลลงมาคนขับที่จัดกระเป๋าเสร็จตะโกนเรียกคุณเหอยังไม่ขึ้นรถเหรอฉันเช็ดน้ำตาอย่างสงบหลิวรู่หยานนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันร้องให้เพื่อเธอฉันก้าวไปที่ที่นั่งข้างคนขับปิดร่มแล้วขึ้นรถวินาทีที่ประตูรถปิดหน้าต่างรถสปอร์ตเลื่อนลงฉันไม่ได้เห็น ดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยของหลิวรู่หยานและไม่ได้ยินคำพูดของจี้เบอร์ดาต้องฟังผิดแน่ๆฉันหยิบบัตรประจำตัวที่หมดอายุแล้วหักมันทิ้งเห็นการกระทำของฉันคนขับถามด้วยความแปลกใจบัตรประจำตัวไม่เอาแล้วเหรอฉันพยักหน้าน้ำเสียงเบาหมดอายุแล้วไม่เอาแล้วจากนี้ไปทุกอย่างจะเริ่มใหม่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเหอเฉียงฉันไม่เอาแล้วบ่าย5 โมงฝนที่ตกทั้งวันหยุดลงหลิวรู่หยานที่อยู่ในรถเปิดประตูโบกมือให้ข้างนอกส่งสัญญาณให้จี้เบอร์ด้าที่กำลังจัดเสื้อผ้าลงจากรถเขาบ่นเล็กน้อยแล้วจ้องเขาก้มลงจูบเห็นเวลาบนหน้าจอรถหลิวรู่หยานหันหน้าไปหลบน้ำเสียงขี้เกียจและไม่แยแสเขาคือแค่หลิวรู่หยานขัดจังหวะเขาน้ำเสียงเต็มไปด้วยความน่าเกรงขามตั้งแต่แรกฉันบอกคุณแล้วเราแค่เล่นเกม2 เดือนและตอนนี้เวลาหมดลงคุณต้องออกจากเกมเห็นท่าทางเย็นชาของเขาจี้เบอร์ด้าได้แต่ลงจากรถอย่างไม่เต็มใจหลิวรู่หยานเปิดหน้าต่างเหยียบคันเร่งกลิ่นอายหวานชื่นในรถถูกพัดหายไปเขามองระยะทางที่สั้นลงบน navigator เผยรอยยิ้มบางรถจอดที่โรงรถของโรงแรมฮิลตันเขาไม่ได้ไปที่โถงใหญ่แต่ขึ้นไปชั้นบนหลังจากเล่นสนุกมาทั้งบ่ายเสื้อผ้ายับยุยีเขาต้องไปจัดตัวให้เรียบร้อยก่อนเข้าห้องน้ำเขาโทรหาเพื่อนสนิทสั่งการ2-3 ประโยคอีกฝ่ายหัวเราะพร้อมกันพี่หลิววางใจได้เลยเช้านี้เหอเฉียงสัญญาจะมาเรากำลังไปรับเขาใช่คุณคิดว่าตอนนั้นจะแสดงยังไงดีระดับความยากไม่ใช่น้อยแสดงมา2 เดือนไม่มีข้อผิดพลาดเลยพวกคุณกลัวอะไรอาเฉียงรักหลิวรู่หยานสุดหัวใจเขาจะไม่สงสัยแน่นอนหลิวรู่หยานไม่อยากฟังพวกเขาคุยเล่นด่าพวกเขาด้วยรอยยิ้มโยนโทรศัพท์ลงบนโซฟาครึ่งชั่วโมงต่อมาเขาเช็ดผมออกมาได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุดเปิดหน้าจอเห็นสายที่ไม่ได้รับ20 กว่าสายหัวใจเขาเต้นเร็วขึ้นหลังจากกดความตื่นตระหนกลงเขากดรับสาย